เดี๋ยวมาเริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะวัดกำลังอัดได้ก็ถอดให้มัน เห็นหัวเทียนง่ายๆนี่แหละครับ เดี๋ยวจะถอดกันเลย การวัดกำลังอัดเนี่ย เราวัดเพื่อดูความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช็ควาล์วรั่วเช็ค กำลังอัดที่เหลืออยู่นะครับ เราวิเคราะห์เครื่องยนต์ได้ว่า กำลังอัดมันต่ำ กำลังอัดมันไม่ถึงค่าที่มาตรฐานของโรงงานกำหนดนะครับ เรามาวิเคราะห์ได้ว่าทำไมมันถึงติดยากทำไมมันถึงเบาไม่อยู่นะครับ เพราะว่ากำลังอัดเนี่ย มีส่วนมากๆนะครับ กำลังอัดต้องอยู่ในค่ามาตรฐานซะก่อนนะครับ ถอดหัวเทียนออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเอาอะแดปเตอร์ของมันนะครับ ต่อเข้าไป นะครับ แล้วก็ ตอนที่เราสตาร์ทนะครับ เราต้องบิดคันเร่งให้สุดนะครับ บิดคันเร่งให้สุดแล้วเราสตาร์ท ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทเท้าหรือสตาร์ทมือนะครับ บิดคันเร่งให้สุดนะครับ ส่วน วิธีใช้ของผมก็คือผมจะสตาร์ทจนเข็มหน้าปัดเนี่ยมันไม่ตีขึ้นแล้ว ผมถึงจะหยุดนะครับ ซึ่งก็ประมาณ บางคนจะสตาร์ทเป็น 10 ครั้งก็ได้ถ้าสตาร์ท